มาทุกคนวันนี้พี่ยุ้ยจะพาไปเที่ยวปารีสนะคะ มาถึงรถไฟแล้วเราต้องแบบเที่ยวเอง เปิด map เองทุกอย่างเลยนะคะต้องทำตัวเป็นไกด์ให้ได้ นี่คือเราซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็มารอรถไฟ เดี๋ยวนั่งรถไฟรอบเมืองดู มีแผนที่ให้ค่ะแต่เป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสพวกนี้นะคะนี่นะคะ
แล้วก็จะด่าแล้วตั้งสามชั่วโมงก็ค่อยนี่ เช็คอินแล้วกันเช็คอินแล้วเจ๊ยุ้ยเช็คอิน
ไฟค่ะ ไฟ รถไฟที่จะไปเห็นไหมคะเรารถมาก มีสองชั้นนะจ๊ะข้างหนึ่งนะอืม
ที่รถออกกันไม่ได้
เมื่อกี้ตรงนี้ไม่ไหน
นี่ตรงข้างหน้านี่เห็นไหมเออเห็นนี่เนี่ย
ไปฝรั่งเศส ชาชา รถไฟก็เลิศมากนะคะ ตุนเสบียงไปเพียบเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าไปฝรั่งเศสมีอะไร
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
เป็นอะไรนะคะ อังเรอ ก็สามารถซื้อตั๋วได้ตามนี้นะคะ จะมีภาษาอังกฤษภาษาหลายภาษาหลายๆยกเว้นภาษาไทยนะคะไม่มี เนี่ยค่ะต้องกดซื้อตั๋วเองนะคะ คน ซื้อตั๋วและก็จะเที่ยวในเมืองกัน Thank you ค่ะได้แล้วค่ะตั๋วนะคะ ตั๋ว M M คือ Metro นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นตั๋ว one day ticket เลยนะคะ ทั้งวัน
ไป
เยี่ยม
นี่มาเสียบนี่
เยี่ยม
นี่
ใช่
เอาเสียบ เอาหลุยเสียบ ฮะ เอาหลุยเสียบนะคะ ตัว M ขึ้น ค่ะเสียบนะคะปื๊ดก็จะตั๋วเปิด แวบ นี่เลยจ้า ไปอันนี้ปึ๊บ M Metro ทั้งวันอยู่แปดออโร โอเค seven seven โอ้ Next time we have to know yeah. เราแล้วก็ไปนะคะ ตอนนี้เราจะไป แล้วเราไปเบอร์อะไร เราจะไปที่ไหนหลุย first one อ่า Eiffel
Yeah, Eiffel Tower.
yeah Eiffel first โอเคหอ Eiffel นี่นะคะ จะเป็นรถไฟใต้ดินจ้า อยู่จะพาเที่ยวเด้อทุกคนเด้อ ไปไป
ไปไอซ์จงก่อน โอเคจะมาตอนสุดท้ายเพราะว่ามันจะทางที่เรากลับ
เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มีพระราชวังด้วยนะ
บ้านไง
เนี่ยหอไอเฟลอยู่เนี่ย
อืม
เก้าแล้วตรง
ไอ้อันนี้มันจะเป็นเอาปืนอ่ะ
ไป
เก้านี่อยู่
เบอร์เก้าแล้วไปลง
ต้องอ่านสถานีข้างๆนะคะ ไม่มีโชว์ในรถไฟนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแอบต้องอ่านดูเดินลงไปต่อค่ะ เราก็จะมาต่อรถไฟกันนะคะ จะไปหอไอเฟลกันค่ะ นี่ไง map นี่ไงดูได้แผนที่มีค่ะ แผนที่รถไฟมาให้ดู
เบอร์เก้าเบอร์เดียว
ทางขึ้นค่ะทีนี้
นั่นไงไฟอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมไฟน่ะพอถึงแล้วมันจะเขียว
อ๋อโอเคเขาจะไม่มีป้ายแบบ
เออ
ถึงสถานีนู่นนี่นั่นให้
ตาม นั่นแหละลำธาร เนี่ยมันก็เหมือนกับที่
ถึงสถานีไหนก็จะมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบ
ที่ไปบาร์เซโลนาพอถึง ใช่ก็ต้อง
นี่เราไปลงไหน
ตามตัวนี้นะจ๊ะ
มันก็เหมือนกับไอ้นี่แหละ
อ่าจะไม่เหมือนรถไฟลงละจงกรมมา เที่ยวเนี่ย ไป let's go ไปเดินกันจ้า ต่อสถานีที่สองรวดเร็วทันใจ โอเค วิ่งไปแล้วกัน ขึ้นไลน์ก็ตามทีนี้ Welcome to Paris ค่ะ ไปเดินวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะเขาไม่ขมอขมอไม่มีแดดเดินตามนะคะ สิ่งที่เราจะไปนะคะ เราก็จะเดินไปตรงนู้นนะคะหอไอเฟลอยู่ตรงนู้นจ้า แต่ดูเราหาดู
นี่ไงหอแค่นี้เหรอหอ
ว่าจะไปทางไหนกันนะคะ หาวิธีหาวิธีเดินข้าม